6 วิธีในการจัดการความคิดกังวล อันที่ 1 ช้าลงสักหน่อยได้ไหม slow หน่อยได้ไหม ด้วยการที่เรากลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะ หายใจเข้าสั้น หายใจออกยาว อันที่2นะคะก็คือการที่เราต้องมี awareness ค่ะ เวลาเกิดความคิดเกิดขึ้น เราลองไม่วิพากษ์วิจารณ์นะ อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่เก่ง ยิ่งทุกข์ไปใหญ่เลย อันที่3นะคะคือการที่เรา relax ค่ะ เราลองหาสภาวะที่เราเนี่ยทำแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายสบายนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยตั้งต้นในเรื่องของสติได้ง่ายขึ้นค่ะ อันที่ 4 ก็คือการที่เราลองรีวิวความคิดเนาะ มันมีความคิดที่คิดแล้วเป็นประโยชน์ และความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ ความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ก็วางไว้ก่อนเนาะ แต่ความคิดที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราสามารถแปลมันเป็นการกระทำหรือการสื่อสารที่เป็นประโยชน์ได้นะ อันที่ 5 ก็คือการเข้าใจธรรมชาติของความคิดนะ 1 คือเราห้ามไม่ได้ ความคิดเนี่ยเราไม่สามารถไม่คิดนะ หยุดคิดนะ เดี๋ยวนี้นะ ไม่ได้นะ อันที่ 2 คือถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ยมันมักจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาในชีวิตเราบ่อยครั้งค่ะ และอันที่ 3 เราต้องให้เวลามันนะ ยิ่งเราไปกดดันตัวเองเท่าไหร่ เราก็ยิ่งคิดเยอะเท่านั้น และสุดท้ายนะคะ เราเนี่ยอาจจะต้องสร้างทางเลือกใหม่ให้กับตัวเองนะ พอเวลาที่มีความคิดเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเป็นความคิดที่มีทั้งจำเป็นไม่จำเป็นใช่ไหม แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างทางเลือกใหม่ เราลอง reframe อย่างเช่น ตื่นเต้นนะ จะต้อง present โอ้ตายแน่เลย ตายแน่เลยนะ ใจเต้นแรงนะ แล้วลองไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป การ reframe ความคิดก็จะทำให้ความกังวลของเราดีขึ้นค่ะ